ปัจจุบันประชากรกว่า 3,000 ล้านคนทั่วทุกมุมโลกบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก ทำให้หลายประเทศหันมาสนใจและร่วมมือกันในการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกและการค้าข้าวเพื่อสร้างทางเลือกใหม่ให้แก่ผู้บริโภคและสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร การส่งออกข้าวเป็นส่วนหนึ่งในการนำรายได้มหาศาลเข้าสู่ประเทศ สำหรับปี 2557 ที่ผ่านมา ประเทศไทยสามารถส่งออกข้าวได้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก ปริมาณ 10.97 ล้านตัน เป็นมูลค่าสูงถึง 174,841.3 ล้านบาท แม้ว่าสถานการณ์การแข่งขันทางการค้าที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น แต่ประเทศไทยก็ยังมุ่งมั่นที่จะผลิตและส่งออกข้าวคุณภาพเยี่ยมให้แก่ผู้บริโภคทั่วโลก ไทยได้ส่งออกข้าวสู่ประเทศทั่วโลกกว่า 120 ประเทศ ตลาดส่งออกข้าวที่สำคัญของไทยส่วนใหญ่เป็นตลาดภูมิภาคแอฟริกา โดยมีสัดส่วนการส่งออกถึงร้อยละ 49.07 รองลงมาได้แก่ตลาดภูมิภาคเอเชีย ร้อยละ 32.36 ตะวันออกกลางและอเมริการ้อยละ 6.63 ยุโรปร้อยละ 3.71 และโอเชียเนียร้อยละ 1.59 โดยข้าวที่ส่งออกส่วนใหญ่เป็นข้าวนึ่งร้อยละ 29.72 ข้าวหอมมะลิไทยร้อยละ 17.05 และข้าวขาวร้อยละ 48.04 คุณภาพข้าวที่ดีของไทย ความหลากหลายของข้าวไทยที่ส่งออกทำให้ข้าวไทยเป็นที่ต้องการในตลาดโลกอย่างต่อเนื่อง จากต้นกล้าสู่ชาวนาต้นแบบ โดยกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์